สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 1971ว่าซั่นพี่น้องคะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า 0201ว่าซั่นพี่น้องเอาจับวินซีโตแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางขนมลาวมื้อนี้เนาะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่สูตรโบราณว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นมื้อนี้เลขเพิ่นเด่น6กับ7นะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าถ้า6มาก็จะเป็น64กับ85ถ้า7มาก็จะเป็น79กับ76เนาะค่ะ8 6 4 6 7 9แล้วก็985นะคะ พี่น้องสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางยายไพมื้อนี้เอาเลข ยามมื้อเช้าเอาเลขเด่นมาให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บางวันจันทร์วังหันผู้ใดได้3ตัวแตกนำยายไพเนี่ยพี่น้อง739ตรงๆเลยเนาะยายไพให้เนาะค่ะ มาเบิ่งเลขเด่นก่อนเนาะค่ะตำราววันที่8/10/68เด่นบนล่าง8กับ5แต่ว่าหามา2ตัวแต่ว่ายายไพให้เด่น8เด่น8เป็นตัวเน้นก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มั่นใจว่าเลขมื้อนี้สิเบิ้ลบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หามา2ตัวพี่น้องคะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะรอมื้อแลงคลิปมื้อแลงนะคะ พี่น้องคะคลิปมื้อแลงเดี๋ยวลงสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของยายไพเนาะมื้อแลงเนาะ งวดที่แล้วเข้า3ตัวแตกเลยเนาะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเอาแนวทางของแอดนูนากับคนสุราษฎร์มาจับมัดโฮมกันเพิ่นบอกว่าแขนแขน2772แล้วก็2277พะนาพี่น้องคะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาได้เนาะมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้นะคะ ว่ากันไปตามสูตรละพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยว่านำกันไปเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนะคะแอดมะยมแดงบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น9กับ0ว่าซั่นมื้อนี้0มาแห้งเด้อพี่น้องคะวันนี้0มาแรงมากนะคะไปมักแนวทางก็จวดจาดได้นะคะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า04 09 49 04 09ว่าสั่นมื้อนี้ศูนย์มาแห้งอีหลีพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่มักสูตรนี้พี่น้อง ของเพิ่นเข้าดีอีหลีพี่น้องคะยายไพ่มักสูตรนี้เนาะงวดที่แล้วเขามา71นะคะงวดนี้80 81 30และ31นะคะมักกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์ว่าซั่นคนสุราษฎร์มื้อนี้เด่น8นะคะพี่น้องคะเด่น8เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว เพิ่นให้หูด2ลดมื้อนี้หูด8ว่าซั่นหูดตัวเดียวกันก็ยายไพ่อยู่เนาะพี่น้องเอาไผมักแนวทางคนสุราษฎร์ก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องคะแนวทางคนสุราษฎร์เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาคือย่ำสองครั้งละพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็วิ่งเข้าดีเนาะพี่น้องงวดที่แล้ววิ่ง1นะคะมา17เนาะ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งอยู่ที่8นะคะพี่น้องยายไพ่มีหมูอยู่เด้พี่น้องย่านบ่มีหมูเนาะค่ะโคโลผู้เดียวกับมันบ่คือเด้เนาะพี่น้องเนาะสูตรอีหยังคือไปบ่คือหมูเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะตำลาวตัวเดียวแขนๆเด่น0งวดที่แล้วเด่น9งวดนี้เด่น0นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะอันเจ้าของเดียวกันนะคะ เนื้อเมฆนีออนกับบุรพาบ่แพ้นะคะพี่น้องอันเจ้าของเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะคะ แอดทะเลใจมือนี้เด่น8กับ9พี่น้องคะชุดเต็มแคปหน้าจอมี3ตัวและ2ตัว2ตัวยายไพ่อ่านให้นะคะ70 80 90 98 78 72 82และ92นะคะสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเพิ่นที่ถามว่ายายไพ่แอดทะเลใจมาบ่ งวดที่แล้วยายไพ่บ่ได้ลงให้ติพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์เสรีนะคะยายไพ่ขออนุญาตบ่อ่านเด้อให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยนะคะพี่น้องเนาะตำเล่าวันที่8ของอาจารย์เสรีเนาะเพิ่นมี3ตัวและ2ตัวขอให้โชคดีเด้อว่าซั่นขอให้ FC ยายไพ่สุขุสุขคนโชคดีนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าคารมเล่ามื้อนี้เด่น0เนาะค่ะ0 02 04 06และ08มัก0ยังกะจวดจาดได้นะคะ ขนมเล่ามีสิทธิ์มาตัวเก่าได้เด้อพี่น้องค่ะยายไพ่สิบอกไว้เนาะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะน่าจะเป็นมี8 8แน่ๆเพราะว่ายายไพ่ฝันว่าได้ไปวัดเนาะพี่น้องเนาะ ฝันว่าได้ไปวัด กำลังสิไปร้องสารพันยะพี่น้องหูจักสารพันบ่พี่น้อง ตื่นก่อนบ่ทันได้ร้องซ้ำ ก็เจ้าก็นั่งลังเลี้ยงแถวกัน อันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชนะคะ บอกว่า 6798 ว่าสั่น 798 แขนแขน 78 และ 98 สำหรับแนวทางแอดซินโคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผมักแนวทางแอดซินโคราชก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ อันนี้สูตรเทิงมึงหันลงไปเป็นสูตรล่างเนาะ อันนี้เป็นสูตรข้างเทิงของเพิ่นนะคะสำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะ เพิ่นบอกว่า 09 00 08 19 10 และ 18 นะคะ พี่น้อง พิจารณาตามเพิ่นได้นะคะ พี่น้องคะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ให้หยุดให้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องอย่าว่ายายไพหายไปไสเนาะว่าสัญญาว่าเด้อเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่ายายไพหยุดให้พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของ คันยายไพว่าโดนๆพี่น้องแคปหน้าจอ อันนี้วัยรุ่นสวนบักพร้าวเด้อพี่น้องสวนมะพร้าวเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า เด็กเด่นมือนี้นะคะ เด่น8กับ6เน้นไป86กับ89 87 84 64 6 69 74 86นะคะสำหรับแนวทางของวัยรุ่นสวนบักพร้าวต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดประชาเม็ดเดียว เพิ่นบอกว่า529เนาะค่ะ มาเบิ้งสูตรนี่เป็นแนวทางของแอดไพนะคะ สูตร4โตแคปหน้าจอ3โตก็แคปหน้าจอเลยเนาะข้างล่าง 50 51 60 61 ข้างบน 68 69 78 และ 79สำหรับแนวทางของแอดไพขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้คนสุราษฎร์เนาะเพื่อนบ้าน3โตนะคะงวดที่แล้ว739เนาะงวดนี้283 285 213 215 483 485เพื่อนน่าจะเน้น485เนาะพี่น้องเนาะ413 415นะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเพิ่มเบิ่นน้ำในเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้04 05 03 34 35 45เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่า12 13 14 22 23 24นะคะต่อไปเลยจ้ะคนสุราษฎร์แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องคะมีหลายสูตรเนาะแต่ว่าของยายไพ่มีสูตรเดียวเด้อพี่น้อง มี2สูตรละแต่ว่ายายไพ่เอามาโฮมกันเป็นสูตรเดียวมันจังบ่หลายโตเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจัดเอาโหลดเนาะค่ะพี่น้อง หลายสูตรก็จักสิว่าพาไปแนวใดเนาะพี่น้องเนาะมันหลายสูตรก็ บ่รู้ว่าอันนี้ตายามเวลาเฮาจวดเฮาก็ยังบ่มักจวดหลายโตเนาะพี่น้องก็เลยเอา มาโฮมกันให้เลยนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ ของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเลี้ยง FC ในเด้อว่าซั่นพี่น้องคะได้ ถ้ามันมา 98 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอามักกะจวดจาด งวดนี้ยายไพก็สิมีหมู่หลายคนเติบอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางไอ้ตูนเนาะค่ะ ไอ้ตูนมาแล้ว ไอ้ตูนมาแต่เช้ามื้อนี้เนาะ ไอ้ตูนบอกว่าเด่น 0 ว่าซั่น ไผมักแนวทางไอ้ตูนก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า เอ็ดประชาบอกว่าเม็ดเดียว 29 แขนๆ เด้อว่าซั่น เอามาปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 290 291 200 201 สองตัวมี 90 91 00 01 เลข 0 มาแฮงคักพี่น้องคะ มัก 0 ยังกะจวดจาดได้เนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า